ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับผม มาเก็บบรรยากาศยามแลงครับผม หลังจากรอรถเกี่ยวข้าวมาโดน ว่าหันก็เสีย เกี่ยวปลาแล้วก็เสีย ได้ลงหัวเจ้าของได้สองหน้า <laughs> แต่มันก็จะหัว <laughs> เก็บบรรยากาศไปเบิ่งพี่น้อง ค่ำๆ ต่อครับผม ว่าหันรถเสียก็เลย ซ่อมอยู่ นี่ก็มาต่อ ตัวนี้ก็เกือบๆ สิ 6 โมงแล้วครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเกี่ยวข้าว เหลืออีก ได้สามแปลงแล้วครับผม เหลืออีกสองแปลงที่แล้ว ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วครับผม ฟ้าก็เริ่มมืดเริ่มสลัวแล้ว เกี่ยวข้าวยามแลงพี่น้องเอ้ย จะคือบ่คือเด้อ รถเสียบางหันครับผม สายหม้อน้ำแตก ไอ้ท่อทองเหลืองมันแตก ก็ปิดกาวอยู่ ปิดกาวแล้วก็ต้องรอครับผม รอ 5 ชั่วโมง กาวจั่งสิแห้ง ก็เลยได้มาเกี่ยวค่ำๆ ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม มาอัปเดตเกี่ยวข้าว หลังจากสูบน้ำมา สูบน้ำมาตั้งแต่วันที่ 12 วันที่ 12 เนาะ สูบน้ำ เริ่มสูบน้ำนะ แล้วก็มาเลิกสูบตอนวันที่ 26 ครับผม 26 27 ครับผม มาเลิกสูบ 26 แล้วก็รอรถนำแน่ เมื่อคืนก็ฝนตก ตอนนี้ก็เขาก็มาเก็บตกให้ช่วงสุดท้ายครับผม ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ที่กดติดตาม ครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ ยังเหลืออีกสองแปลงพี่น้อง แล้วบ่แล้ว